<coughs> เอาละครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่ใน Nozomi โอ้ย <laughs> อยู่ใน Nozomi นะครับวันนี้ ตอนนี้เวลาที่ผมมานั่งอัดเนี่ยตีสองแล้ว <laughs> ว่างเหลือเกินนะ คือผมก็อยากจะทำอะไรก่อนนอนนิดนึงแล้วกันนะ แต่ผมไม่รู้จะลงวันไหนนะ <laughs> ทำมาเนี่ย ไม่รู้จะลงวันไหนทำไว้เนี่ย เออคือช่วงช่วงเนี้ย อันนี้เป็นคลิปพูดคุยซะส่วนใหญ่นะครับ คือไม่มีอะไรนะคลิปนี้ คลิปเนี้ยผมคิดขึ้นมาได้อะไรนิดนึงนะ หลังจากพูดเข้าประเด็นเร็วไปว่า <laughs> หลังจากที่ผมได้ดูแฟนเช่าอนิเมะเรื่องแฟนเช่าเนี่ยไอคานโนโจอะไรสักอย่างเนี่ย คือมันนี่เป็นเรื่องที่ทุกคนดูแล้วนี่คิดเห็นยังไงบ้างครับนี่ผมรู้สึกได้เลยว่าแฟนเช่านี่ไอ้คาซึยะนี่ค่อนข้างทำให้ผมหงุดหงิดในการดูเรื่องนี้มากๆเลยนะ เออ <laughs> เพิ่งดูเพิ่งดูเพิ่งดูจบครับนี่เพราะว่าผมรอให้มันฉายจบนะแล้วค่อยมาดูทีเดียว แล้วพอดูไปผมรู้สึกขัดใจกับไอ้คาซึยะมากๆเลยนะ แต่ก็นะ ถ้าสมมุติว่าเป็นทุกคนเนี่ย ทุกคนจะทำยังไงครับ สมมุติเนี่ย เรามีแฟนเก่า เรามีแฟนเก่าทุยแฟนเก่า แล้วแฟนเก่าบอกเลิกเราไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จู่ๆเราก็สรรสรรขึ้นมาใหม่เลยก็ได้ว่าเรามีแฟนใหม่อะไรเงี้ยอ่ะสมมตินะ แล้วมาเจอแบบแฟนเก่าอ่ะ แล้วเราก็ยังรู้สึกแบบเฮ้ย ยังรู้สึกเสียดาย ยังรู้สึกอยากกลับไปหาเขาอยู่อะไรเงี้ย ถ้าเป็นแล้วก็เขาแบบว่ากลับมาเหมือนในเรื่องนี้เลยแบบกลับมาแบบว่า แบบมายั่วมาทำอะไรแบบว่าให้เหมือนให้ความหวังอ่ะเออ เหมือนแบบให้ความหวังอะไรเงี้ย ทุกคนคิดว่าจะกลับไปหาแฟนเก่า หรือจะเลือกอยู่กับแฟนใหม่นะ ถ้าเป็นคำตอบสำหรับผมนะ ผมจะเลือกอยู่กับคนปัจจุบันที่รักเราให้ดีที่สุดนะ เออ หล่อเท่ปะ <laughs> ผมเลือกรักคนที่เขารักเรานะครับ แล้วเราจะรักเขาให้ดีที่สุดในปัจจุบันนะ เออ ในอดีตในอนาคตช่างแม่งนะ เราเอาคนในปัจจุบันให้ดีเรียบร้อยก่อนนะ ส่วนถ้าเป็นทุกคนเนี่ย ถ้ามีแฟนแฟนเก่ากลับมาหาเนี่ยทุกคนคิดเห็นยังไงก็ ก็เม้นกันได้นะ แต่ถามว่าสำหรับผมนี่ถามว่าจะรังเกียจแฟนเก่าไหมผมไม่เคยรังเกียจแฟนเก่านะ <laughs> พูดอย่างนี้มันค่อนข้าง <laughs> แทงใจดำชิบหายเลย ก็ถ้าแฟนเก่าดูอยู่นะครับ ก็ได้โปรดนะครับ อย่าโกรธพี่เลยนะน้อง <laughs> กูว่าทำอย่างเงี้ย ดีแล้วทิ้งกูไปเงี้ย <laughs> โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมก็อยากจะมาถามทุกคนที่ดูประมาณ ห้าถึงสี่ คน ห้าถึงสี่ คน คือเห็นแบบช่องอื่นเขาก็ทำกันเยอะแล้วอะครับ คือแบบผมก็อยาก ผมว่าผมนี่อยากจะลองทำ คิว แอนด์ เอ ดูเหมือนกันนะ <laughs> คิว แอนด์ เอ ว่ะ อัลโหล อ้าว กูได้แล้วคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิป คอมเมนต์ถาม คิว แอนด์ เอ โอ้เย่ <laughs> มาถามบ้าเลยตอนตีสองวะเนี่ย คือ คิว แอนด์ เอ อะผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงเว้ย แล้วก็คือมันแบบคนดูผมมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่มีคนถามมาสองสามคนอยู่นะแบบเฮ้ยทำ คิว แอนด์ เอ เปล่าอะไรเงี้ย อยากอยากถามอยากอะไรอย่างเงี้ย คือได้นะ <laughs> คือซับผมก็ไม่ถึงร้อยสักทีนะ ผมก็เลยแบบ เคยตั้งใจว่า เอ๊ะ ถ้าเรามีมีสักร้อยซับอะไรเงี้ย เราก็จะทำ คิว แอนด์ เอ เหมือนกันนะ แต่นี่คือเราก็ทำมาค่อนข้างนานในระดับหนึ่งแล้วนะ แต่ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยเนาะ แต่ก็ อืม ถามว่า คิว แอนด์ เอ ก็อยากทำไหมอยากทำนะ แต่งั้นเรามาเปิดคำถามให้กับทุกคนได้ถามกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะ เฮ้ย เออ คิว แอนด์ เอ นะเว้ย เออ คำถามที่ผม ตอบได้หมดแหละ มันมีคอมเมนต์ไม่เกินสิบคอมเมนต์หรอก ผมเดาได้เลย ต่อให้มันเกิน ผมบอกเลยว่าก็คนจะมีแต่คนเดิมๆที่มาเม้นให้มันเกินสิบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย ผมจะ คิว แอนด์ เอ ไม่จำกัดคำถาม มึงมีแรงเม้นเม้นมาเลย ผมจะตอบให้หมดทุกคำถาม ไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงเม้นกันมาร้อยคำถามกูก็ไม่ไหวนะ <laughs> ไม่ใช่คนมึงสแปมร้อยคำถามคนเดียวเนี่ยกูไม่ไหวนะ <laughs> คือผมเปิดให้ได้ถามแบบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะ คุณอยากถามอะไรก็ได้เลยนะ แต่อันไหนที่มันซ้ำกันผมก็จะไม่ตอบนะ เออ เอาปะ ผมจะให้คุณถามอะไรก็ได้เลย อะไรก็ได้ ผมตอบทุกอย่างไม่มีความลับ ระหว่างผมกับคนดู รับรองผมจะพูดความจริง ผมขอสาบานต่อหน้าลุงตู่ <laughs> สาบานต่อหน้าลุงตู่ว่าผมนั้นจะไม่พูดโกหก ถ้าทุกคนถาม ผมจะตอบด้วยความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาปะ ผมให้คุณถามได้มากกว่าหนึ่งคำถาม แต่เอาสักคนละสองสามคำถามก็พอนะ มึงจะอยากรู้อะไรเกี่ยวกับกูกันเยอะแยะวะ จริงนะ <laughs> โอเค ผมถามมาได้หมดเลย ผมสามารถตอบได้หมดทุกคำถาม ยกเว้นเรื่องเงิน ถ้ามึงจะมาขอยืมเงิน กูก็ไม่มีเหมือนกันนะ ที่เหลือถามได้หมด โอเคนะ ทุกคน everyone get นะ every getting โอเค ผมให้ผมให้ทุกคนแบบถามสอด สอดเรื่องส่วนตัวได้ทั้งหมดเลย ทุกอย่างสามารถถามได้ โอเค อ่ายกเว้นเรื่องเงินนะ อย่าลืม ผมไม่มีเงินให้ยืมนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครมีอะไรต้องการถาม คอมเมนต์เลยฮะ ใต้คลิป คอมเมนต์กันมาว่า ถามอะไรก็ได้มากกว่าหนึ่งคำถามก็ได้ แต่ถ้าถามซ้ำกัน ผมก็จะไม่ตอบนะ อะไรอย่างงี้นะ โอเคนะ ถ้าใครพร้อมแล้วก็คอมเมนต์กันได้เลย แล้วผมจะคัดคอมเมนต์ คัดต่ำเฮียอะไรกูก็ทำหมด เออ ผมจะ เอาทุกคอมเมนต์ที่ทุกคนเมนต์มาตอบกันในคลิปต่อไปเลยแล้วกันนะ เออ ถือว่าเราได้ทำ คิว แอนด์ เอ กันในคลิปแรกกันสักทีเนาะ โอเคปะ นะ โอเค เหมือนทุกคนจะโอเคกันแล้วกันนะ งั้นเจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ วันนี้ผมมาบ่นเรื่องเรื่องแฟนๆนิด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 นึงแฟนหมดเหมือนภรรยาอะไรเงี้ย <laughs> น้ำมันกูก็ยิ่งติงตองไปเลยนะ เจอกันใหม่ใน คลิป Q and A คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ทุกคนมีอะไรก็ถามกันมาได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย ขอตัวไปนอนก่อนตีสองแล้ว กูยังดีอยู่เลยไปดูดมากี่หลุมวะเนี่ย เจอกันครับ จ้าเน บ๊ายบาย <laughs>